อ่า อันนี้เลโก้ชุดใหญ่เลยครับทุกคนชุดใหญ่เลยครับ ก็โอ้ อลังการมากกันโอ้โหเป็นเลโก้ที่ประกอบชุดใหญ่นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
กล่องละหนึ่งพันครับผมประมาณหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันนะ
ใช่อันนี้ห้าพันเก้านะครับเป็นชุดใหญ่เลยทุกคน อลังการมากภาพชัดไหมภาพชัดไหมทุกคนภาพชัดไหม ตรงนี้ก็เป็นอ่าโซน
นี่ป่ามีสไปเดอร์แมนด้วย
อลังการมากครับผม นี่
มีสไปเดอร์แมนด้วย
เป็นเลโก้ทั้งหมดเลยนะครับ
แบทแมน
ไหนอะ
มีแบทแมน
มีแบทแมนด้วยตอนนี้ก็
ก็สไปเดอร์แมน
อ๋อสไปเดอร์แมน อ่า
แต่นี่
สวยมากทุกคนสวยมากอันนี้ ใช่
เก้าสิบอ่ะ
อ่าเลโก้ครับเป็นเลโก้โซนเลโก้
ติดตาม
สวยมากสวย อ่า ไม่เอ่ย การ แม่ครับแม่